ป้าอืมไม่พร้อมอัดเลยไหนมีอะไรบ้าง
ลูกค้าขอพรรคพวกนำชุดหลวงปู่บุญมาให้เช่าบูชาเราก็เลยบอกเออสนใจเพราะเป็นพระทางที่เราชอบอยู่แล้วแล้วเมื่อวานก็คุยกันได้ไม่นานมากนะเช่าทั้งหมดหลายล้านเหมือนกัน
มีอะไรบ้างป้าชุดที่ป้าได้เช่ามาเริ่มไฮไลท์
อ่า ไฮไลท์เลยคือเจ้าสัวเนื้อเงินหลวงปู่บุญนะครับคุณวัดกลางบางแก้วเหรียญหล่อรุ่นนี้มีทั้งหมดสามเนื้อนะครับเนื้อเงินเนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลืองอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเนื้อเงินดูด้านหน้านะครับด้านหลัง แล้วก็มีพระชัยหลวงปู่บุญพิมพ์ชลูดนะครับแล้วก็พระชัยพิมพ์ต้อส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อผงยาเยอะนะครับซุ้มระฆังเนื้อผงยาเนื้อผงยาจินดามณีซึ่งหลวงปู่บุญท่านเป็นเจ้าตำรับผงยาเพื่อรักษาคนอยู่แล้วผสมเป็นมวลสารกดพิมพ์พระให้ชาวบ้านได้เอาไว้บูชากันแล้วก็มีบางส่วนก็เอาเอาผงยานั้นนะละลายน้ำเพื่อรักษาโรคแล้วก็เป็นซุ้มแหลมเนื้อผงยา
เจ้าสัว อืม อ้าวไปเลย ซุ้มรัศมี
เนื้อผงยาเป็นซุ้มคล้ายๆซุ้มกอแล้วมีรัศมีอยู่ด้านข้างพิมพ์นาคปกหลวงปู่บุญเนื้อผงยาเช่นกันองค์นี้สวยสุดซุ้มรัศมีเนื้อผงว่านพญาไม้ผุพิมพ์ปกโพหลังยันโต๊ะกังด้านหลังจะมียันตารางสี่เหลี่ยมซึ่งชุดนี้ก็หัวหลักสุดก็คือเจ้าสัวเนื้อเงินก็ขอบคุณพี่ท่านนี้นะครับและเพื่อนที่ชวนไปลงทุนกันเจอพระที่ชอบราคาที่คอคุยกันได้ก็ลงทุนกันไปนะครับท่านใดมีก็ส่งรูปพระมาได้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
อืม